มาแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนเพจนะคะโปรโมชั่นฟอร์ดกรุงเทพนะคะ by จอย แล้วก็ พี่ๆนะคะในกลุ่มฟอร์ดทรงอเมริกานะคะ วันนี้ค่ะจอยจะพามาดูรถค่ะ ตามคอนเซปต์ของเรานะคะ F150 อเมริกาค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะคะพี่ๆจอยมีตัว XLT ที่แต่งเป็น F150 Wide Body มาให้พี่ๆดูด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าในเพจจอยตอนนี้นะคะ มีแต่พี่ๆทักเข้ามานะคะว่าตัวนี้นะคะ แต่งแบบนี้อะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือตัว Wide Body F150 นะคะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะจอยก็จะพามาดูเลยค่ะ แล้วก็เอามา ถ่ายให้ดูกันเลยนะคะ จากคันนี้นะคะ ไปคันโน้นอะว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ มันมีความ wide body เหมือนกัน แต่ขนาดมันก็ไม่ได้เท่ากันนะคะ แล้วก็หน้าตามันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจอยจะมาให้พี่ๆดูแล้วกันค่ะว่าอะไรบ้างที่มันแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อนค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถของคุณเอิร์ธค่ะ รถคุณเอิร์ธนะคะ เป็นรุ่น XLT นะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งบอดี้คิททั้งคันแบบนี้นะคะ บวกกับชุดเหล็กนะคะของ Hammer Set แล้วก็ของ Hagen ค่ะ หล่อเลยนะคะ <laughs> ทำให้ดูแบบเป็นสไตล์อเมริกาดูบึกบึนขึ้นเลยนะ นี่ค่ะ มาดูรอบคัน ดูรอบคันกันก่อนนะคะ ดูแค่นี้ก็หล่อแล้วใช่ไหม นี่ ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะ รัวๆเลยนะคะสำหรับ F150 ตัว อเมริกาบอดี้คิทแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีของพี่บุญเพงนะ อีกคันหนึ่งนะคะที่เรากำลังจะแต่งอยู่นะ เป็นสีขาวนะคะ เดิมทีเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ที่นำไปแต่งเดี๋ยวจะมีได้เห็นกันอีกนะ เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบมีเข้ามาเยอะมากๆหล่อใช่ไหมมาค่ะ เดี๋ยวจอยพาไปดูเลย สวัสดีคุณพี่ธวัฒน์นะคะ คุณพี่ธวัฒน์อยู่นะ ตัว F150 Body Kit ใช่ไหม พี่แบ็คเบียร์นะคะ บอกว่าสวยดุค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะ เดี๋ยวจอยพามาดูก่อนเลยค่ะอ่ะ ตัวนี้นะคะ Body Kit F150 อเมริกานะคะ ก็อย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ว่าหน้าตาเนี่ยมันไม่เหมือนจากเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเราได้เปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยค่ะ ถอดออกทั้งหมดนะคะของเดิมไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงนะคะ แก้มข้างตรงช่วงกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัว คางด้านล่างนะคะ นี่รวมไปจนถึงตัวนี้ด้วยเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วรวมไปถึงไฟเลี้ยวด้วยค่ะ เป็นไฟกระพริบแบบนี้สีส้มนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆ ไม่ใช่แค่กระจังหน้าใหญ่ด้วย พอกระจังหน้าใหญ่แล้วนะคะ เห็นไหมไฟหน้าเขาใหญ่เท่ากับตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าวีแลนค่ะ ก็คือเป็นไฟ Full LED เลยนะคะ เป็น LED ทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟต่ำนะคะ ไฟสูง ไฟเลี้ยว ไฟ LED นะคะ แบบนี้ ตัวนี้ค่ะ กระจังหน้า ORD นะคะทำสีได้ด้วยนะคะพี่ๆนี่รถสีน้ำเงินใช่ไหมตัดขอบสีชมพูเนี่ย ดูความมันมีความ soft ขึ้นนะคะมันมีทำให้ตัวรถเนี่ยน่ารักขึ้นด้วยสีชมพูนะจากปกติถ้าเป็นสีน้ำเงินล้วนๆตัดกับสีดำเขาก็จะออกสไตล์แบบดุๆใช่ไหมแต่พอตัดกับสีชมพูปุ๊บ เปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนเลยทำให้ดูน่ารักขึ้นนะดู soft ลงนะคะไม่ได้ดุดัน แบบดุเข้มขนาดนั้นนะอ่ะตัวนี้ค่ะเป็นไฟ LED 3 จุดนะคะที่มีมาพร้อมกับตัวรถเลยนะนี่ค่ะด้านล่างนะคะตัวนี้เรียกว่าตัวกันแคร้งนะคะหรือว่าตัวคางด้านล่างนะพี่ๆอยากจะทำเป็นสีดำล้วนแบบคันนี้นะคะหรือว่าอยากจะทำเป็นสีบอลเงินสีแดงสีน้ำเงินตามตัวรถอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะคะออกแบบเป็นแนวของตัวเองได้ด้วยค่ะ มาค่ะเถิบมาดูที่ด้านข้างนะมาดูความใหญ่ของเขากันมาดูความใหญ่ของเขากันวัดจากตรงไหนนะคะสิ่งที่มันขยายเพิ่มขึ้นมานะก็คือตรงเสา A ของรถเรานั่นเองค่ะฟืบลงมาเลยนี่เห็นไหมคะความใหญ่ ใหญ่มากนะเพราะว่าเขาต้องขยายออกมานี่เห็นไหมคะเพราะว่าไฟหน้าเขามีความใหญ่นะนี่ค่ะแล้วก็ต้องทะแยงออกไปแบบนี้นั่นหมายความว่าตัวรถด้านหน้านะคะก็ต้องมีความยาวขึ้นอีกเพื่อที่จะรองรับกับไฟหน้าของเรานะคะสมส่วนเลยนะคะใหญ่ทั้งด้านข้างด้านหน้าเลยนี่ค่ะนี่คือความใหญ่ออกมาตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมนะคะระบายอากาศแล้วก็ติดกันเลยนะคะกับตัวคิ้วล้อค่ะ สูงมากนะคะคันนี้ใส่ล้อแม็กขอบ22ค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะเป็น แม็กขอบ22นะคะจับคู่กับยาง Atlas ค่ะซีรีส์ยาง35x 12.5 R22 นะคะเรียกว่าใหญ่เลยเต็มซุ้มเลยนะคะหล่อเลยนะถ้าเราแต่งบอดี้คิทนะคะเราก็จะมีไซส์ยางให้เลือกอยู่2ไซส์ก็คือไซส์20กับไซส์22นะคะต่างกันตรงที่ถ้าเราใส่ไซส์แม็กนะคะ20เนี่ย แก้มยางตรงนี้เราจะได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเราใส่แม็กขอบ22แก้มยางตรงนี้มันก็จะลดน้อยลงเหมือนคันนี้นั่นเองแต่ว่าความหล่อเนี่ยยังคงมีอยู่เหมือนกันเลยนะคะนี่มุดเข้ามาดูช่วงล่างค่ะจัดใหม่ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโช้ค Profender นะคะ 2.0 monotube ค่ะปีกนกนะคะเพื่อปรับองศาปรับมุม camber นะคะให้ตั้งตรงแล้วก็ลดปัญหาการกินหน้ายางค่ะ กระจังหน้าเป็นเหล็กไหมนะคะกระจังหน้าเป็นเหล็กไหมมาดูตรงนี้นะคะไม่ใช่นะคะตัวนี้เป็นตัวABS เป็น ABS นะคะแล้วก็สามารถทำสีได้ด้วยนะนี่ค่ะ ด้านข้างผ่านไปนะคะบันไดข้างค่ะ บันไดข้างเป็นของ Hummer นะคะตัวนี้เป็นตัวที่มีไฟนะคะอยู่ด้านล่างด้วยเป็นรุ่น Shadow ค่ะ ตัวนี้เปิดประตูนะคะมีไฟด้านล่างเลยนะเวลาเรา ลงบันไดมืดๆนะคะไม่ต้องกลัวเลย เบ้ารองมือจับค่ะด้านบนนะคะ ถ้าพี่ๆอยากจะเพิ่มเติมนะคะ อยากจะขนสัมภาระเพิ่มเติมเนี่ยเราติด rack หลังคาด้านบนนี้นะคะ ก็สามารถขนของเพิ่มไปอีกนะ ถ้าในรถที่วิ่งอยู่นะคะ พี่สามารถขนได้ถึง100โลเลยนะ แต่ถ้าจอดอยู่นะคะ ก็ได้ถึง200โลอ่ะ เนี่ยค่ะ แข็งแรงมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวไฟ LED นะ แบบนี้ค่ะ อยู่รอบๆรถเลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วย อ่ะนี่ก็คือเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานในของตัวรถนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป็น roll bar ของฮาเกนนะคะ แล้วก็มีถาดอยู่ทางด้านบนด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอยากจะขนอะไรนะคะ เต็มที่เลยไม่ได้อยู่แค่ในกระบะเราแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่บนนู้นได้เลยค่ะ อยากจะขนอะไรก็เต็มที่เลยนะคะ ตัว roll bar ฮาเกนเห็นไหมเขาจะออกแบบมาเหมือนปืนกลเนาะว่าไหม เหมือนปืนกลเหมือนแบบ
มันจะคล้ายๆของ
เท่ๆอ่ะ
Open End ก็จะใน
ใช่ของ Open End ก็จะแนวแนวนี้นะคะ แนวแนวแบบออกแนวทหารทหารปืนกลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะด้านหลังนะคะ นี่คือเชฟบะ <laughs> ของเขานะคะ ที่ โป่งข้างออกมาเห็นไหมใหญ่นะเนี่ยทำให้ตัวรถใหญ่ขึ้นเลยอะ่ะ แล้วมันทั้งสองข้างไงมันไม่ใช่แค่ข้างเดียวนะคะ แล้วก็ไฟท้ายที่ใส่เข้าไปใหม่นำเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะ ใหญ่กว่าของเดิมนะคะ แล้วเขาก็จะจอยชอบตรงนี้นะเขาจะมี shape ให้เราเห็นนะคะว่ามันโค้งไปแบบไหนนะ เออเขาเรียกเป็นแบบเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นสันของเขานะคะ สวยมากๆเลย ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทั้ง 100 ท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ตังร้อยในกระเป๋าสั่นทันทีเลยนะคะ เห็นแล้วอยากได้ได้เลยค่ะพี่มาเลย สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่นินทวัฒน์นะคะ บอกว่าสวยมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ ตัวนี้หล่อแล้วก็ดูดีนะคะ คุณพี่ คาพามีนะคะ คุณจอยอธิบาย XLT Body Kit Wide Body F150 ต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวคันนี้จอยเป็น Body Kit อยู่นะคะ เดี๋ยวคันนู้นเนี่ยจะเป็น Wide Body นะ เดี๋ยวจอยจะไปอธิบายให้ดูนะคะ สิ่งที่แตกต่างกัน แต่ว่าพี่ต้องจำภาพตรงนี้ <laughs> ให้จอยก่อนนะ แคปรูปไว้ก็ได้นะคะ อ่ะจำภาพตรงนี้ไว้ก่อน อันนี้คือช่วงท้ายของเขานะคะ ไฟหน้าไฟท้ายที่สำคัญแล้วหนึ่งที่ต่างกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นตัวที่นำเข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าเป็น wide body F150 เนี่ยเราจะใช้ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยบล็อกเดิมนะคะ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนบล็อกใหม่เห็นไหม นี่ค่ะอ่ะฝาท้ายนะคะ มันมีขนาดใหญ่ขึ้นแน่นอนค่ะ ตัว FORD นะคะทำสีได้นะ แล้วก็ติดตั้งตัวนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะ เป็นสปอยเลอร์ท้ายนะคะ เสริมให้ด้านหลังเนี่ยดูมีมิตินะคะ แล้วก็ดูใหญ่ขึ้น นี่เห็นอะไรไหมตัวนี้นะคะ กล้องซ่อนอยู่ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราติดกล้องหลังเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ แอบๆนะเพราะปกติตัวโลโก้มันจะอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะแบบไม่ได้นะคะ ต้องขยับขึ้นมาบนนี้ตัวฝาเปิดท้ายนะคะ มือเปิดท้ายก็ขยับขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วนะคะ เหมือนกับตัว F150 เลยนะคะ ที่อยู่ด้านบน รอกันชนท้ายค่ะของ Hummer นะคะ ตัวนี้เป็น MX 202นะคะ สามารถติดตั้งตัวลากจูงเพิ่มได้ด้วยนะคะ ถ้าใครแบบ มีกิจกรรมในการลากจูงนะคะ เรือเจ็ตสกีหรือรถหรืออะไรต่างๆนะคะ นี่ ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ติดตั้งเป็นตัวปากนกแก้วนะคะ
ทะเบียนสวยจังเลยอะ
ลากจูงเลย ใช่ ทะเบียนสวยเนาะเพิ่งเห็น 4444 เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะสอบถามเนี่ยพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจอยจะคอยอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้ แต่งแบบนี้จบเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นเบื้องต้นก่อนเนาะตัว body kit นะคะ ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ ส่วนล้อแม็กกับยางเนี่ย ก็ราคาจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะคะ แล้วแต่แบบแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ยางที่เราเลือกด้วยนะคะ ส่วนออปชันอื่นๆนะคะ อย่างกันชนท้าย roll bar rack หลังคานะคะ อันนี้เราจะติดตั้งหรือไม่ติดก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่พี่ๆเลยนะ ก็ถ้าใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเจาะลึกมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าแต่ละสเปคของคนของพี่ๆนะคะ ที่ทักจอยเข้ามาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอยากได้ 120 อยากได้บางคนอยากได้ 122 อะไรอย่างนี้นะคะ ยางก็ไม่เหมือนกันอีก มันก็เลยต้องคุยรายละเอียดนิดนึงนะคะอ่ะนี่ก็คือ F150 Wide Body แบบ Body Kit อเมริกาค่ะ ใหญ่ไหม ใหญ่นะ กระจังหน้าใหญ่มากเลยนะคะ นี่เห็นไหม อ่ะ เถิบไปดูตัวนู้นค่ะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Wide Body F150 ค่ะ อ่ะ ก็จะเล็กลงมานิดหนึ่งนะคะ ต่างกันนิดเดียวแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันต่างกันมากเพราะว่าอะไรไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าเดิมนะคะ แต่ว่าเราถอดออกไปเพื่อที่จะติดตั้งเป็นชุดมัดแตงเข้าไปในนี้นะคะ ตัวไฟ daylight วงแหวนแล้วก็ 3 คีบมัดแตงเนาะทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะสังเกตไฟ body kit นะเขาจะใหญ่เต็มกระจังหน้าแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่คือความแตกต่างกันของช่วงหน้า ส่วนตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้เห็นไหมเขาก็จะเป็นโป่งข้างออกมาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าตัวนู้น เพราะว่าตัวนู้นเขาจะเปลี่ยนไปจนถึงฝากระโปรงเลย พี่ดูขนาดฝากระโปรงตรงนี้เห็นไหมของ wide body เขาจะ slope ลงมา แต่ถ้าเป็นตัวนู้นนะเขาจะนี่ขึ้นมาบนนี้เลย มันทำให้ตัวรถดูสูงขึ้นอีก แล้วไฟหน้าเขาใส่ไฟหน้าตัวนี้ไม่ได้ เป็นไฟหน้าใหม่ มันใหญ่ใช่ไหม ตัวด้านหน้ามันก็เลยต้องยื่นออกมาอีกนะคะ นี่คือความแตกต่างนะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเราทำจากตัวโครงรถเดิมที่มันโป่งขึ้นมาเนาะ แต่อันนู้นนะคือเราตีขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ให้มันใหญ่ขึ้นเลย อ่ะด้านข้างก็clean ๆนะคะล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีออฟเซ็ตลบนะ คันนู้นเขาจะเป็นแม็กขอบ 22 แบบมีออฟเซ็ตลบนะ ถ้าเราใส่นะคะล้อมันก็จะยื่นออกมา แต่ ถ้าเป็นแต่งบอดี้คิทนะคะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องใส่ออฟเซ็ตลบนะ เพราะว่าตัวรถของเรานะคะ มันขยายออกเนาะ ถ้าเราไม่ใส่แบบมีออฟเซ็ตลบนะคะล้อมันจะหุบ แล้วมันก็จะไม่หล่อนะคะ มันจะไม่ดูบึกบึน มันจะไม่ดูเท่นะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใส่ล้อแบบนั้นนะคะเพื่อ ความดูดีของเรานั่นเอง แล้วเมื่อเราแต่งมาสไตล์นี้แล้วนะคะ เราก็ต้องจัดเต็มค่ะ ตัว roll bar ค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ สามารถผูกรัดมัดตึงอะไรแล้วแต่เลยนะคะ เนี่ยแข็งแรงทนทานค่ะ อ่ะ เป็นไงคะ นี่คือความต่างกันนะคะของตัว F150 Body Kit แล้วก็ Wide Body F150 อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจอยจะพาไปดู Ranger Next Gen ค่ะ เป็นตัว Wildtrak กัน ตัวใหม่ อ้าว นี่จอดอยู่ข้างตัวปัจจุบันพอดีเลยนะคะ เราไม่อยากเรียกว่าตัวเก่านะคะ เพราะว่ามันยังเป็นปัจจุบันอยู่ มันยังขายอยู่นะคะ อย่าไปบูลลี่น้องนะ <laughs> อย่าไปบูลลี่น้องนะคะ น้องยังน่ารักอยู่นะคะอ่ะนี่ค่ะก็คือความแตกต่างกันนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันเลยที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวไฟหน้าค่ะ มีความละม้ายคล้ายคลึงของตัวบอดี้คิท ใช่ไหมนี่ค่ะ เป็นไฟหน้ารูปตัว C ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นตัว 6AT ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ 6 เกียร์นะ ตัวนี้ 170 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับเทอร์โบ 1 ตัวค่ะ
อ้าวตัวเก่ามัน10เกียร์ใช่ปะ
ใช่ ตัวเก่าเป็น 10 เกียร์นะคะ ตัวนี้เป็น 10 เกียร์ ถ้าใครยังอยากได้ 10 เกียร์นะคะ ยังมีอยู่นะคะ 10 เกียร์ แต่ว่าตัวใหม่นี้นะคะ ราคา 1,049,000 บาท เปลี่ยนเป็น 6 เกียร์นะคะ ก็คือได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะอ่ะ นี่เห็นไหมโลโก้ Ford นะคะ ใหญ่ขึ้นไหม ใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวช่วงตรงช่วงกระจังหน้าเนี่ยใหญ่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ ตัว คางด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาทำเป็นสีบรอนซ์ตัดมานี่ตัวนู้นเป็นสีดำเห็นไหมตัวนู้นเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะเป็นสีดำ นี่ค่ะ ก็มีไฟตัดหมอกมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวขับ 4 นะคะ ก็คือตัวท็อปเนาะไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าเมทริกนะคะ เวลาที่มีไฟเลี้ยวเนี่ย เวลาที่เราเลี้ยวรถเนี่ยเขาจะมีไฟอีกดวงหนึ่งส่องสว่างให้ด้วยนะ ดีมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในตัวขับ 4 เนาะเรามาดูตัวนี้ก่อน ภายนอกนะคะ ก็เหมือนกันเลยแทบไม่มีอะไรต่างนะคะ ตรงนี้ต่างนิดนึง จากถ้าเป็นตัวขับ4เขาจะเขียนเป็นว่า bi-turbo นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบปกตินะ นี่ค่ะ เป็นช่องระบายอากาศแบบนี้คิ้วลงคิ้วล้ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมาเหมือนกันเลยนะล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ กับซีรีส์ยาง 255/65 นะคะ R18 ก็มีความนุ่มนวลนะคะ มีความนิ่ม มีความเงียบ Roll bar แบบใหม่ค่ะ roll bar แบบใหม่ตัวนี้ก็จะมีช่องแล้วนะคะ เอาไว้สำหรับ สามารถ ผูกรัดรัดตึงได้นะคะ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยเขาจะแบนติดนี่ไปเลยนะ อ่ะนี่ค่ะ ก็ไฟหลังค่ะ ไฟท้ายไฟท้ายนะคะ
curve ท้ายเขาเท่เลยนะ
ไฟ ดูไฟท้ายก่อนนะคะ ไฟท้ายแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ก็เป็น LED นี่ แล้วก็นี่ค่ะด้านหลังปกติอ่ะคือเราก็ต้องใส่แผ่นปิดฝาท้าย ใส่ตัวสปอยเลอร์ตรงนี้ใช่ไหมที่จอยให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะตัวใหม่เขาทำออกมาให้หมดแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็คือให้ดูเป็น curve นะคะ ดูมีมิติให้แล้วนะคำว่า Ranger เนี่ยก็ไม่ใช่การติดสติกเกอร์แล้วนะคะ ก็เป็นการปั๊มนูนลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เป็นคำว่า Ranger ไปเลย ลอกออกก็ไม่ได้แล้วนะคะ นี่ คงความหล่อแบบนี้ มุดลงไปดูด้านล่างซิมีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะคะที่ชัดเลยก็คือแหนบค่ะแหนบ ตัวโช้คค่ะที่เขาเอาไปออกไปไว้ด้านนอกของแหนบแล้วนะคะ ก็ทำให้การทรงตัวดีขึ้นนะคะ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรนะคะ มันหนึบขึ้นนิ่มขึ้นนะ ช่วยได้จริงๆนะคะอ่ะมาดูท่อกันค่ะ ท่อไอเสียนะคะ เราจะเห็นว่า ตำแหน่งของปลายท่อนะคะเขาเปลี่ยนไปค่ะ นั่นก็เพราะว่าเขาทำเป็น สองขยักแบบนี้นะคะ เห็นไหม หนึ่งนะคะ เอาไว้สำหรับเวลารถยุบตัวลงนะคะ นี่เห็นไหมท่อเขาจะทำสูงขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะหนึ่งเวลารถยุบตัวลงนะคะ มันจะไม่กระแทก2ค่ะ เวลาที่เราลุยน้ำฟอร์ดลุยน้ำได้ 80 เซนนะคะ เวลาที่เราลุยน้ำเนี่ยท่อมันจะน้ำมันจะไม่เข้าท่อค่ะนั่นก็คือข้อดีนะคะ เพราะว่าฟอร์ดเนี่ยตั้งใจเอามาไว้ให้เราเนี่ยไว้ใช้งานอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในจากน้ำจากหินจากดินจากโคลนอะไรต่างๆนะคะ
เห็นรูปล่าสุดที่ลงด้วยปะ
ก็เตรียมไว้แล้วอะไรนะ
ที่ทดลองขับอะที่โคลนครึ่งคัน
ใช่ที่ทดลองขับเห็นไหมคะโคลนเต็มเลย อันนั้นคือเอาไปเข้าสวนจริง ๆ นะ ที่ภาคใต้นะคะ เอาไปเข้าสวนเอาไปลุยแบบจริง ๆ เลย แล้วก็คนที่ขับเนี่ยก็เป็นคนทั่วไปนะคะ ไม่ใช่แบบว่านักแข่งหรืออะไรก็สามารถขับได้ เพราะว่าเขามีระบบที่ในการช่วยการทรงตัวนะคะ ในการลื่นไถลก็คือมีระบบต่างๆช่วยนะคะ อ่ะหล่อไหม ตัวนี้นะคะก็จะเป็น รถที่เรายังมี อยู่ในสต็อกนะคะ จะเป็น XLT Gear Auto นะคะ คันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะ FX4 Max สีเทานะคะ ติดจองแล้วก็มีตัว XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้เป็น cab
ตัวนี้เทอร์โบคู่ใช่ปะ
ตัวนี้เทอร์โบคู่ค่ะ FX4 Max นะคะสำหรับพี่ๆนะที่ถามกันเข้ามานะคะ ว่าอยากได้เป็นตัว 4 wheel นะคะ ของตัวรุ่นปัจจุบันนะที่ไม่ใช่ตัวใหม่นะคะ ก็จะมี FX4 Max นะคะกับ Limited ค่ะ Limited ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 นะคะเทอร์โบเดี่ยว ราคา 142,000 บาทนะคะ ก็ ตอนนี้ก็มีรถเข้ามาอยู่นะคะ เป็น 4 wheel ค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ต้องการ 4 wheel แต่ว่าราคาไม่แรงนะ แค่1,040,000 กว่าบาทเองอะค่ะได้เป็น 4 wheel ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ด้วย 10 เกียร์ด้วยนะ ดีมากเลยนะคะอ่ะดู นี่คือสต็อกรถที่เรามีนะคะ แล้วก็ นี่คือรถที่จอยรีวิวให้พี่ดูวันนี้นะถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ อยากจะเปรียบเทียบกันว่าจะแต่งแบบไหนดีนะคะ ราคามันก็ต่างกันแหละ แต่ว่ามันก็จะทำให้พี่ๆเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ เราต้องการแบบไหนกันแน่แบบไหนที่เป็นตัวตนของเราแบบไหนที่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะพี่แมว พี่แมวบอกว่าข้อมูลละเอียดมากๆเลยนะคะ <laughs> หนูซ้อมพูดอยู่ตั้งนานนะพี่แมว <laughs> โอเคค่ะอ่ะ งั้นเดี๋ยวจอยต้องขอตัวนะคะ ไปส่งมอบเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำรถนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะ เพราะว่ายังต้องเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ หล่อเลยสีเดียวกับพี่แมวเลยนะคะ หล่อมากแต่สู้พี่แมวไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะจอยต้องขอขอบคุณค่ะที่เข้ามาร่วมรับชม บ๊ายบาย